สวัสดีนะทุกท่านหลังจากที่ ทำซาเล้งเสร็จแล้วนะทุกท่าน ระบบไฟท้ายระบบอะไรต่างๆเสร็จหมดแล้ว ก็ พรุ่งนี้นะฮะประกาศนะฮะพรุ่งนี้พร้อมลุยงานนะทุกท่าน พรุ่งนี้พร้อมไปลุยงาน อ้อเหลืออีกอย่างเดียว ผมต้องอ่าไปติด เครื่องกรองน้ำนะท่านติดเครื่องกรองน้ำอยู่ที่บ้าน ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อไว้ให้นานมากแล้วนะฮะ ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ เมื่อกี้รื้อ เมื่อวานเนี่ยรื้อห้องเก็บของก็เลยเอ๊ะ เอามาใช้ซะหน่อยนะเพราะว่าที่บ้านผมก็ไม่มีเครื่องกรองน้ำเราจะได้ไม่ต้องซื้อน้ำกิน หรือไม่ก็ เราจะได้ไม่ต้องซื้อน้ำสำหรับทำกับข้าว อ่าเราอาจจะซื้อน้ำกินเหมือนเดิมแต่ เวลาทำกับข้าวเราไม่ต้องซื้อเราเอาน้ำจากน้ำเครื่องกรองน้ำนี่เอา เออ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเดินทาง ไปหาเพื่อนนะทุกท่านวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปหาเพื่อนอยู่นะเพื่อนที่กลับมาจากภาคใต้นะ เพื่อนสนิทนะทุกท่าน นะครับมันจะแต่งงาน เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวถามดูวันอีกทีนึงไม่แน่ใจว่าวันที่ยี่สิบห้านี้หรือเปล่า หรือวันที่เท่าไหร่นะผมก็ลืมละ อ่าตอนนี้แวะซื้อกระปุ้นซาวอยู่นะทุกท่าน แวะซื้อข้าวปุ้นซาว เพื่อที่จะเอาไปกินที่บ้านเพื่อนนะฮะ ซื้อมาหนึ่งกิโล ข้าวปุ้นซาวโลละกี่บาทไม่รู้นี่ นี่โลละกี่บาทโอ้แตงโมด้วยบ่
แตงโมสิบห้าบาท
โอ้แตงโมสิบห้าบาทเองบ่
อันนี้โลละห้าสิบ
เฮ้ย สิบห้าบาทลูกเบลอนี่บ่
อืม สิบห้าบาท
โอ้อันนั้นห้าสิบบาท
อืม
เออ
เยอะมากเลยนะห้าสิบบาท
พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยโทรหาเพื่อนแล้วนะท่านบอกว่าเอ้ยจะไปกินข้าวด้วยนะ เออ
ห้าสิบบาทได้เยอะมากเลย
เพื่อนก็เลยบอกว่าโอ้ไม่มีอะไรกินได้วะถ้าอยากถ้าจะมากินข้าวเนี่ยก็ ซื้อข้าวปุ้นซาวมาด้วยนะจะได้ทำส้มตำพากินว่าสัน เออ ก็เดินทางไปบ้านเพื่อนก่อนนะทุกท่านไม่ได้เจอนานเลย เอฟ ซี น่าจะจำได้อยู่นะ เกษตรอีสานบ้านผมเคยดันช่องให้อยู่ เปลี่ยนชื่อช่องหลายชื่อเหลือเกินแต่ก่อนนะ
มันทำคลิปเรียวแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำ
รู้ตอน
ยูทูบ
ตอนนี้มันก็ทำคลิปเสียว เฮ้ยไม่ใช่คลิปเรียว เออ อยู่ภาคใต้ไปขนปาล์มนะท่าน กลับ
ได้เงินดีเนาะ
กลับมาแต่งงาน
ข้อยก็อยากไปเหมือนกันไปเก็บปาล์มขาย
เก็บปาล์มได้วันละพันสองพันเลยนะท่านถ้าเกิดขยันนะได้สามพันวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดแบบ
ไปไหมตา
ขยันขยันนะ
ไปกับมันไหม
โอ้ใครปวดหลัง
ไม่ใช่ เราไม่ได้ไปไปทำแบบเขาเราไปเก็บเม็ดนั้น
อื มแล้วเราไปนี่เราก็ไม่ต้องเก็บไงเอาเออมันมันจะแบกกลับมายังไงเนาะ ร่มเนาขับมาด้วยหรือเปล่าขอ เมล็ดมันเอาไปก่อยออยไฟ นี่ก็อยู่บ้านพลแพงนะทุกท่าน
ระวังระวังระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเขาเปหน้าเปหลัง
มอไซค์เขาขับเปไปเปมาแบบนี้อะยังไงนี่ นะ
ไม่รู้แล้วเฮ้ยเนาะ ถามใครเนาะ
ทำไมยังไงยังไง มันขับเปหน้าเปหลังยังเลย โอ้ เมาหรือเปล่า
ไม่รู้
ขับรถน่ากลัวนะ คันข้างหลังไม่รู้จะไปยังไง พูดถึงเรื่องขับรถแล้วก็เมื่อเช้าดูข่าวนะทุกท่าน ดูข่าวที่มีข่าวเรื่องชาวต่างชาตินะ ที่ว่าชาวต่างชาติขับรถบิ๊กไบค์แล้วก็ จอดกระทันหันแล้วก็เลยรถคนไทยก็เลยไปชนตูด ผลผลปรากฏว่า ไปแจ้งความดำเนินคดีนะสุดท้าย ฝั่งชาวต่างชาตินะฝรั่งนะ ถูกนะเป็นฝ่ายถูกนะ เออผมก็งงเหมือนกันเขาก็เลยงัดหลักฐานเอาหากล้องวงจรปิดมา ก็จะเห็นได้ชัดว่าชาวต่างชาติตั้งใจเบรกเพื่อจะให้คันข้างหลังชน แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหาย เออผมก็เออมันมันก็ต้องไปหาหลักฐานเอาเองอะถึงจะได้อะ ผมเห็นผมผมเห็นข่าวนี้ผมก็โอ้ชาวต่างชาติ มีมาเรื่อยๆเลย นะโผล่มาอีกรายนึงแล้วท่าน รอบก่อนก็เป็นอะไรนะเตะหมอ นะอยู่ภูเก็ตนะฮะ เออก็เป็นเรื่องเป็นราว นะครับรอบนี้ก็มีอีกมีมาเรื่อยๆนะรู้สึกว่าหลายหลายข่าวอยู่เกี่ยวกับต่างชาตินี่ นะ จริงๆแบบ เออถ้าถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกตรงไปตรงมาเนาะนี่โอ้โหเขาตั้งใจเบรกให้ให้รถคันหลังชน พอไปแจ้งความดำเนินคดี อ้าวกลับกลายเป็นฝรั่งถูกเฉยเลย ผมเห็นแล้วก็โอ้ยหมั่นไส้มากเลย อ่ะก็ ดูข่าวไปเรื่อยๆนะทุกท่าน <laughs> ดูข่าวเยอะๆเนาะ เนี่ยรถผมเนี่ยไม่มีกล้องเนี่ย แต่ก็มีกล้องมือถืออยู่ ถ่ายตลอดเวลาไปนู่นไปนี่ อ่าโอเคทุกท่านก็ใกล้จะถึงบ้านเพื่อนแล้วล่ะนะครับผมไม่รู้จะจำทางเข้าบ้านมันได้หรือเปล่า ตรงไหนอะ ไม่ได้แวะมานานแล้ว
ตีไฟเลี้ยวด้วยจะเลี้ยวนะ
นี่น่าจะใช่เส้นนี้แหละ โอ้ไม่ได้มานานแล้วเลยลืมหมดแล้วเนี่ย ขับรถผ่านเส้นนี้ประจำนะทุกท่านตอนที่เราไปทำบ้านของน้องอาร์มนะ แต่ว่าไม่เคยแวะเลย นะเพราะว่ามันไม่อยู่นะมันอยู่ภาคใต้นะโอ้แถวนี้มีหอกระจายเสียงด้วย อาจจะมีบ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านแถวนี้หรือเปล่านี่ โอ้บ้านหลังนี้ เคยเห็นแล้วเนี่ยเนาะ โอเคครับผมฝากไว้ที่นี้ทุกท่าน สวัสดีครับ